ข้าวผัดปูจานใหญ่ๆของผมเนี่ยครับ ถ้าเราใช้ข้าวที่ดีนะฮะ น้ำมันที่ดี เนื้อปูที่ดี อร่อยแน่นอน สวัสดีครับ กับข้าวในพลวันนี้เสนอเมนู ข้าวผัดปู ข้าวผัดปูเนี่ย ถือว่าเป็นอาหาร ขึ้นโต๊ะจีนเลยนะครับเป็นอาหารเหลาเลย แต่ผมจะทำในครัวบ้านๆของผม น้องมะนาวแนะนำมา น้องมะนาวได้สิบนั้นเดี๋ยวนี้ ข้าวผัดปู มีส่วนประกอบดังนี้ เนื้อปูนะฮะเนื้อปูที่แกะแล้วนะครับ น่าจะเป็นปูเล็กนะฮะ ขนาดนี้ฮะประมาณสองร้อยกรัมนะครับจากแมคโคร ข้าวสวยนะฮะ หนึ่งจานใหญ่นะครับ ไข่ไก่สามฟอง ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา กระเทียมสับ ถ้วยเล็กนะครับ บางท่านเขาก็ใช้เนยนะครับแต่ของผมในลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับใช้กระเทียมสับนะครับ ต้นหอมซอยหนึ่งถ้วยนะครับ พริกไทยป่นนะฮะ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันสำหรับผัดนะครับ ส่วนประกอบก็มีแค่นี้นะครับ เราจะมาเตรียมส่วนของข้าวก่อนนะครับ ตอนแรกนะครับ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชาใส่ไปเลย น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลย ต่อไป ต้นหอมซอยใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย พริกไทยป่นใส่ลงไปเลย ประมาณนี้นะครับ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลย ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลย ส่วนผสมก็มีแค่นี้นะครับ เปิดไฟ ตามด้วยกระทะเทวดานะครับ วันนี้ผมใช้กระทะเหล็กเทวดานะครับจะผัดจะทอดเนี่ยรับรองได้เลยนะครับไม่ติดกระทะนะครับ วางเลย ใส่น้ำมันพืชลงไป ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ กระเทียมสับ ใส่ลงไปเลย อ่าผัดกระเทียมกับน้ำมันให้หอมก่อนนะครับอย่างนี้เลย หอมดีแล้ว ไข่ไก่สามฟองที่เตรียมไว้ รออะไรล่ะครับใส่ลงไปเลย รับรองได้เลยนะครับไม่ติดกระทะ ตอนนี้ไข่ก็เซ็ตตัวดีแล้วนะครับโอ้โหไข่กระเทียมเนี่ย กลิ่นหอมยันปากซอยเลยนะครับ ข้าวที่เราเตรียมไว้นะครับที่ใส่เครื่องปรุงไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย อย่างนี้เลยนะฮะ ปรุงไว้ได้ดีอย่างหนึ่งนะครับเราใส่เครื่องปรุงทีเดียวนะครับต่อไปเราก็ผัดอย่างเดียวเลยตอนนี้ ข้าวกับไข่นี้โอ้โหเข้ากันดีมากเลยนะครับแล้วอย่างนะไม่ติดกระทะเลยนะครับ กลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับถึงปากซอยเลย พระเอกของงาน ต่อไปผมจะใส่เนื้อปูลงมาเลยนะครับ ใส่มาครึ่งนึงก่อนนะครับ ที่เหลือผมจะไว้แต่งหน้านะครับ ปูเนี่ยผมไปนึ่งมาแล้วนะครับทำความ สะอาดแล้วก็สุกแล้วด้วยตอนนี้ ไม่ต้องผัดนานนะครับ โอ้โห กลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับสีสันสวยงาม โอ้โห เข้ามาชมชมตากล้อง ข้าวผัดปูผมก็เสร็จแล้วนะครับสีสันนี่สวยงามมากเลยนะครับกลิ่นนี่หอมยันปากซอยเดี๋ยวผมจะตักเสิร์ฟแล้วนะครับ ข้าวผัดปูจานใหญ่ผมก็เสร็จแล้วนะครับ เข้ามาซูมกล้องเข้ามาซูม หน้าตาสีสันนี่น่าทานมากเลยนะครับ กลิ่นนี่หอมยันปากซอยเลยนะครับ เนื้อปูอย่างนี้เลยนะฮะเป็นก้อนๆอย่างนี้เลย ถ้าใครชอบข้าวผัดปูของผมก็ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ